ของไอ้สองสั้น กับอย่างเนาะลูกปืน แล้วมีดที่มันฟันมาหันนะมาไอ้
มุ่งเป็นนั่นเป็นห้อยเลือด
มีห้อยใหญ่เนี่ย
อ๋อเลือดมุ่งเลย
ครับแล้วก็ได้ด้ามปืน มันมักกินนุ่มอ่ะเขาก็มักขนาดกินนุ่มกับคานี่แหละ แล้วไป ญาติจะไปหาบนแล้วกัน
ไปแล้วเจ้าบนเจ้าแจ้ง
แล้วคงจะขอตังค์อ่ะนะ
กู้กันเรื่องสตังค์อะเนาะ
ก็ก่อนหน้านี่3 วันว่ะ โอเคเดี๋ยวถึงได้มาทำแผนอยู่ เขาจะมาปั่นก่อนเขาคือมันได้เศษน้อยๆยังเหลือนะ ห้อมขานิทานว่ามันได้ผ่านท้ายปืนลูกซอง
ไทยประดิษฐ์
หัวห้อมหัน
มีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 24ขออภัยค่ะหมู่ 14 ตำบล ดอนศิลา เขาแจ้งมาพอได้รับแจ้งเหตุก็ได้ประสานไปทางหัวหน้าตู้ยามของตำบลห้วยสักค่ะ ให้มาดู ที่เกิดเหตุ ที่ในหมู่บ้านของหมู่ที่ 16 นะคะ มัน เป็นสถานที่คาบเกี่ยวกัน จะเป็นของหมู่ 14 บ้านใหม่สันติสุขนะคะ
บ้านหลังนี้นะ
ค่ะ แล้วก็บ้านโป่งขามหมู่ที่ 16 ตำบลห้วยสักค่ะ ในส่วนของที่ทะเลาะวิวาทกันก็จะเป็นในส่วนเขา สงสัยจะนั่งกินเหล้ากันนะคะ สองคนพ่อลูกเนาะ แล้วก็ เกิดมีปากเสียงกัน สงสัยจะเป็นเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเพราะว่า ในส่วนตัวของพ่อขายวัว ไปประมาณ2 วัน แล้วก็มา นั่งกินข้าวแล้วก็กินเหล้าด้วยกัน ช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเห็นนะคะ
คือหลังจากเราได้รับแจ้งมาแล้วใช่ไหมครับคือพ่อเนี่ยคือบาดเจ็บแล้ว
ค่ะบาดเจ็บแล้ว
เราไปขอความช่วยเหลือจาก ชาวบ้าน
ค่ะพ่อได้รับ บาดเจ็บแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านใกล้นี้ประมาณ200 เมตร ก็ไป ในพื้นที่ของหมู่ที่ 14อะค่ะ แล้วผู้ใหญ่บ้านเขาก็ ประสานไปทาง หัวหน้าอีกทีหนึ่ง ค่ะ
พฤติกรรมของ ลูกชายเนี่ยคือเขามีนิสัยยังไงครับที่ผ่านมา
มีนิสัยก้าวร้าว
ครับเขาเคยก่อเหตุ
ค่ะใช่เคยก่อเหตุมาที่ว่า ทำร้ายร่างกายหรือว่า แม่ที่อยู่เคยอยู่กับพ่อเนาะ จนเสียชีวิตแล้ว น้องเขาก็เคยติดคุกมาแล้วค่ะ ออกมาได้ประมาณ3 ปีเนาะ
คือมันเกี่ยวอะไรฮะเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
ยาเสพติดก็มีส่วนอยู่ค่ะ เขาก็กินเหล้าด้วย
ครับ คือปกติเนี่ยคือเขาทำงานอะไรฮะ ตัวคนก่อเหตุ
ส่วนมากเขาก็ช่วยพ่อเขามีอาชีพที่ว่าพ่นยา ในตามท้องไร่ท้องนาเนาะ ไปช่วยพ่อนี่ค่ะแต่ไปทำงานที่อื่นนั้นไม่มีค่ะ เคยได้ยินบ่อยค่ะ ถ้าทะเลาะวิวาทกัน เฉพาะในบ้านหลังนี้ค่ะ
กับคนอื่นแล้วครับมีพฤติการแบบนี้หรือเปล่า
คนอื่นไม่มีค่ะ
มีแต่ทะเลาะกับพ่อ
ค่ะ ทะเลาะกับพ่อ
พ่อเขาเป็นคนนี้ที่เขาที่ ในหลวงไปเยี่ยมมา
อาการ
ยังไม่ได้ไปเยี่ยมค่ะแต่ทางคุณหมอนะคะคุณหมอเขาแจ้งมาว่า อาการ ไม่ดีโคม่าอยู่ ประมาณ 80% แล้วเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
เขามีหมอเขาแจ้งไหมครับว่ามีรอยแผลอะไรที่ไหน
มีที่ท้ายทอย แล้วก็กระดูก ซี่โครงหัก รุนแรงค่ะ รุนแรงมากสำหรับ ที่ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ เพราะว่าในส่วนน้องเขาก็มีนิสัยก้าวร้าวอยู่แล้วก็ เวลาไปไหนในหมู่บ้านหรือว่า พื้นที่ใกล้เคียงก็มีแต่คน กลัว
คือเป็นคนบุคคลอันตรายคนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
เขาเคยไปก่อเหตุทำร้ายอะไรคนอื่นไหม
ทำร้ายคนอื่นนี่ยังไม่มีค่ะ
มีแต่ภายในบ้านใช่ไหม
ค่ะ
โหวกเวกโวยวายอะไรอย่างนี้
ค่ะเห็นเล่ามาเสียงดังแล้วก็ ทะเลาะกับพ่อบ่อยอยู่ ค่ะ
บอกให้ยุบไปสักกิโลก็ได้ หลวงไม่เมาไปขึ้นเลยนี่มานั่งนี่ จะขึ้นมานั่งนี่
เรามาเจอตัวตรงนี้เลย
ตรงเนี้ยลงมาพุ่นกับเจอตัวตรงนี้ไอ้ปืนมันหัก หันแล้วกล้องมันเหมือนไม่เงียบแบบเดียวเลยไอ้ ออกกำลังกับได้ เดี๋ยวน้ำในรถตัวนี้น้ำอุ่น
หลวงงั้น
ก็ได้
อ๋อ
ออกไปตังบ้านดอนอ่ะ เหลือนี่ แล้วกูก็ปล่อยปอว่าอะไรก็ปอ
เนี่ย
หอยเลือด
ก่อยแยกแยก
เนี่ยเดี๋ยว
อดเอาอดเอาอีกอ่ะ
นี่เลยวะ
ตามรูปอะ
ตามลูกเลย
แล้วมันบอกว่าไผ่ยะคือมันก็ปอ
เจ็ดตุนก็ไหลออกลูกคอนี่นี่ จมไม่นะคอผมมาเอได้ละ
จากจุดเกิดเหตุมาตรงนี้ระยะทางประมาณเท่าไหร่ครับ
กิโลถึงก็800 เมตรอ่ะ800
ไม่ถึงกิโลนะคะ
ถึง แกยังขี่รถมาได้อยู่แสดงเลย
ไปชงอ่ะ
สูง
มันบี
สูงค้ำผมสูงค้ำผมอย่างว่าอี
มัน ลูกบีพักคอผมอ่ะ นี่แน่โอ้ใจดีป่ะใจดียิ้มดัก นั่นแหละเขากำจังว่าอย่างไรวะใจดีอยู่สียาดมมือกะ <laughs> ฮานก็ฮานดมยาดมยาเดี๋ยวกินน้ำนี่ก็โอ้กินได้ป่ะกินได้ไร
เขาก็สั่น ไปหาเรียกเจ้าใจ
ตอนตีแกมา
ตั้งตั้ง 8 โมง
ประมาณ 2 ทุ่มเนาะ
เป็น
8 โมงปลายอ่ะ
ครับ
ไปลงป่าแล้วไอ้น่ะ
ครับ
ประมาณนั้น
แกมาอย่างไรครับ
มาแล้วเคียงมาจอดบนก็บอกว่าเป็นไผ่เหมือนกันนะ
ครับ
นึกว่าหลานนะมันไปจังเมาเหล้ามาแอวมาแหว่
ครับ
พังไปมาใจก็มาเสียงอยู่นี่
พอออกมาพอเป็นโอ้เรียกไงนะ
ใครไปจูออกมาพอเป็นจัน
มันได้ อาจารย์เนี่ยเนาะ สูงไงเนี่ยสูงว่าพันผม
อ๋อ
แล้วแกมา
ไงเนี่ยโอ้โหเว้ยเว้ยเนาะ
แล้วแกมาถึงแล้วแกบอกอย่างไรบ้างครับ
บอกกับสกีละ
เขาก็ใจสั้นเนี่ยนะ
นั่นบอกอย่างนี้นะ
แกโดนอย่างมา
ใจสั้นวิววิวอ่ะ
โดนอย่างมันก็ว่าแล้วก็พอกับ ที่หูนี่มีเลียดนี่หูนี่เขาเลียดย่อยตัวนี้ตานะ หูนั่นก็มีอะ
แล้วใครเป็นคนแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยมา
มีโฉมเนี่ยอันไปบอกเขาว่าหนุ่มนี่ คนดอกแกไทยก็อยู่หลงไรพูด
แม่เนี่ยลงไปบอกเขาหลุมนี่
ที่ว่าชบเขาก็ชบแบบหลงไรก็
พอดีว่าผู้ใจก็ไปอยู่เนาะผู้หลวงเก่าก็ไปอยู่
ได้ป้าบูขึ้นมาแน่
นี่ไหน